ก็กลับมาที่ประเด็นที่ต้องบอกว่ามันก็ชุลมุนชุลเกกันอยู่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
กรณีของการส่งออกทองคำ
อือฮึ
จากประเทศไทย
อา
คือไอ้ที่มันทำให้มันเกิดความโอลหม่านกันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
กันต่างๆนานามันก็คือยอดส่งออกไปยังกัมพูชาที่เอ๊ะอยู่ๆมันโป่งขึ้นมา
อืม
แล้วโป่งขึ้นมาแบบโอ้โหกัมพูชาจะมีศักยภาพในการซื้อขนาดนั้นจริงๆหรือ
อาใช่
นะแล้วเราเอาทองมาจากไหน
อือฮึ
ไปขายให้เขาและสาเหตุใดทำไมอยู่ๆตัวเลขมันพุ่งขึ้นมานะไอ้ข้อเท็จจริงตรงนี้มันก็อยู่ในช่วงของการแสวงหาคำตอบ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนในมุมหนึ่งนะครับมุมของผู้ที่ต้องการจะบริหารเงินตรา
อื้อฮือ
นะฮะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินบาทไทยให้มันมีเสถียรภาพมั่นคงได้มากขึ้นกว่านี้แล้วก็ไม่แข็งค่าจนเกินไปเขาก็มองอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
มุมของผู้ค้าทองคำ
อือฮึ
ก็มองอีกอย่างหนึ่ง
เออ ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับหมวกของแต่ละคนที่สวมอยู่นั่นแหละถูกไหมฮะงั้นอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปถามในมุมของผู้ค้าทองคำ
อืมๆครับ ครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะควบคู่กันไปเดี๋ยวไปดูทิศทางของราคาทองคำหลังจากนี้นะมันจะมีทิศทางเป็นเช่นไรเพราะเอาจริงๆถ้าไปดูค่าความสัมพันธ์เนี่ย
ครับ อือฮึ
คือ correlation ระหว่างตัวราคาทองคำ
ครับ
กับค่าเงินบาท
อืม
นะดูมันจะเป็นบวกกันมากขึ้นมากขึ้นทุกที
ใช่
นะฮะนั่นก็หมายถึงว่าทองขึ้นบาทก็แข็ง
ๆ อานะ
ทองขึ้นบาทก็แข็ง
ครับ
งั้นตอนนี้หลายคนก็ใช้ดูราคาทองคำ
อือฮึ
เป็นตัวชี้วัดทิศทางของค่าเงิน
อาใช่ครับ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างไรเราจะไปกันที่นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุก MTS Gold สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ สวัสดีครับ แหม คุณหมอฮะ ขอ เอ่อ ไปประเด็นเรื่องของที่มันคลุกรุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งฮะ เรื่องของทองคำที่ส่งไปที่เขมร ทำไมมันเยอะขึ้นมาขนาดนั้น แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูก เอ่อ พูดถึงว่า เอ๊ะ มันเป็นตัวการไหมที่ทำให้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ฮะ คุณหมอตกลงแล้วมันข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
เอ่อในเรื่องของการส่งออกเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ โดยหลักความจริงแล้วณขณะนี้เนี่ยผ่านมาแปดเดือนครึ่ง
ครับ
ถ้าส่งออกเทียบกับปีที่แล้วยังน้อยกว่านะครับ
อืม
เอ่อปีที่แล้วเราส่งออกกันไปเนี่ยประมาณเกือบสี่สิบตัน ณขณะนี้เนี่ยส่งออกไปแค่ยี่สิบตัน
อือฮึ โอ้โห
เพียงแต่ว่าเอ่อมันน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งแต่ว่าราคาทองมันขึ้น มันก็เลยทำให้มูลค่าเนี่ยฟังแล้วดูแล้วเยอะ
อ๋อ ครับ
จริงๆปีที่แล้วเราส่งออกประมาณหนึ่งแสนล้านเศษๆนะครับ
อืม อือฮึ
เอ่อแต่ปีนี้ประมาณตัวเลขมาประมาณ หกหมื่นแปดพัน
ครับ
นั่นหมายความว่าการค้าตรงนี้มันมีมาแล้วกว่าสิบปี แล้วหลายๆครั้งยอดเนี่ยเอ่อถ้านับเป็นทองคำเนี่ยสูงกว่าปัจจุบันอีก เพียงแต่ว่าพอตีมูลค่า
อือฮึ
ณขณะนี้ซึ่งราคาทองมันขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้ดูแล้วเหมือนสูงกว่าเดือนปีที่แล้วครับ
อือฮึ
คราวนี้ในประเด็นที่
อืม
การค้าระหว่างกันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการค้าตามปกติซึ่งไม่ใช่เป็นการค้าที่ชายแดนแต่เป็นการค้าแบบนำเข้าส่งออกตามกระบวนการศุลกากร
อือฮึ ครับ
ที่ถูกต้องของทั้งสองฝ่าย นะครับ อันนี้พอมีคนไปลากว่าทองเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเงินบาททำให้แข็งหรือเปล่า
อือฮึ
ต้องบอกว่าในกรณีที่ส่งออกไปเขมรเนี่ยนะครับ มันใช้การซื้อขายที่เราเรียกว่าเป็น dollar base เราไม่ได้ quote เป็นเงินบาท
อืม
นั่นหมายความว่า เรารับเป็นดอลลาร์เราก็ส่งเป็นดอลลาร์ไปให้ต่างประเทศเพราะว่าทองที่เขมรส่งออกไปเนี่ย มันเป็นทองโดยส่วนใหญ่จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์
อือฮึ
ครับ
ดังนั้นมันไม่ใช่ทองไทย
อืม
อืม
หมายความว่าเราแค่เป็นทางผ่านเหมือนกัน ก็เป็นลักษณะซื้อขายที่ใช้เงินดอลลาร์ base ไม่ได้แปลงเป็นเงินบาทดังนั้นโอกาสที่ซื้อขายที่เขมรแล้วแล้วจะมากระทบทำให้บาทแข็งเนี่ยอันนี้จึงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นดอลลาร์ base ครับ
อืม
สำหรับประเด็นที่หลายคนมองว่าเอ๊ะแต่มันมีความสัมพันธ์ที่เห็นได้ว่า เมื่อทองขึ้นบาทมันจะแข็ง ก็ต้องบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์อันนี้มันเป็นอย่างนี้มา
อืม
เป็นสิบสิบปีแล้วเพราะว่า พื้นฐานพอเราจับสามตัวคือดอลลาร์บาทแล้วก็ทองเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ดอลลาร์อ่อนเนี่ยแน่นอนทองก็จะต้องขึ้น
อือฮึ
แล้วพอเราไปสัมพันธ์ดอลลาร์อ่อนกับเงินบาท เพราะดอลลาร์อ่อนบาทมันก็ต้องแข็ง
ครับ
นะครับดังนั้นไอ้ correlation ตรงนี้มันเป็น direct correlation หรือเปล่าบอกว่า ทองขึ้นมันไม่ได้ทำให้บาทแข็ง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่ง ทองขึ้นจากวันศุกร์ประมาณสามสิบ ยี่สิบกว่าเหรียญเกือบสามสิบเหรียญ
อือฮึ
แต่วันนี้เงินบาทอ่อนลงมานิดหน่อย เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ดอลลาร์ช่วงนี้ทรงตัวหรือดอลลาร์แข็งขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ทองกลับสวนขึ้นได้แล้วก็บาท ก็อยู่นิ่งๆหรืออ่อนขึ้นมาด้วยซ้ำ
อือฮึ
ดังนั้นอย่างวันนี้ตัวเหตุที่เราเห็นก็คือ ทองขึ้นมายี่สิบกว่าเหรียญแต่เงินบาทก็ยังขึ้น
อือฮึ
ประมาณหมายความว่าเงินบาทไม่ได้แข็งคือเงินบาทอ่อน
ครับ
อืม
ประมาณสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสามสตางค์
อือฮึ
จากเมื่อวันศุกร์อยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นหลายๆครั้งเราถึงบอกว่าการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ย ทองไม่ใช่สาเหตุแต่ว่าเผอิญ โดยส่วนใหญ่มันจะคู่ขนานกันไปเพราะว่า บาทกับทองเนี่ย กับพอไปเทียบกับดอลลาร์แน่นอนมันก็เลยดูแล้วเหมือนเดินคู่กันไปทุกครั้งที่ทองขึ้นบาทจะแข็ง
อือฮึ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็บอกว่ามันไม่ใช่ direct correlation
อืม
เหมือนอย่างเงินบาทณขณะนี้แข็งจากต้นปีมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยแข็งมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ทองจากต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยทองขึ้นมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะมันไม่ใช่ direct correlation กันเพราะว่ามันไม่ได้สัมพันธ์ถ้าสัมพันธ์อย่างนี้
ครับ
บาทมันน่าจะต้องแข็งกว่านี้อีกเยอะเลย
อื
นะฮะ
ม
มันไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะแข็งถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
แล้วปีที่แล้วก็เหมือนกันทองขึ้นมา
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ บาทมันก็ไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้แข็งลงไปเยอะแต่เป็นเป็นสาเหตุจากดอลลาร์อ่อนซะมากกว่า
อืม อืม
กับการ flow ของเงินที่เข้ามาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ ตอนนี้มันก็เหมือนกับ reserve ของ
อือฮึ
แบงก์ชาติมีเยอะขึ้น
ครับ
บาทมันก็เลยแข็งครับ
อืม
อืม
เอ๊ะคุณหมอถ้าดูในแง่ของ เอ่อปริมาณการส่งออกทองคำเนี่ยนะฮะเอ่อไปยังกัมพูชาเนี่ยอย่างปีนี้คุณหมอบอกจริงๆแล้วถ้าดูเอาปริมาณมันน้อยลงนะแค่ราคามันสูงกว่าไอ้มูลค่าเนี่ยมันก็เลยดูว่าเอ๊ะมันเทียบเท่าหรือมันมากกว่าแต่ทีนี้ไอ้ปริมาณการส่งออกทองไปกัมพูชาเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นมาจริงๆนี่กี่ปีแล้วฮะนานแล้วหรือยัง
เออมันนานแล้วฮะมันมาตั้งแต่ตอนปีหกสิบเนี่ยก็มี มีช่วงหนึ่งที่ส่งได้ถึงสี่สิบตัน
อืม
หลังจากที่เราเทียบเคียงกับทางตัวเลขสมาคมค้าทองคำก็ตรงกันว่า
อืม
ครับ
มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพของตลาดทอง
อืม
ครับ
นะครับอย่างในช่วงโควิดก็ drop ลงมาพอหลังโควิดก็ดีดขึ้นมาประมาณยี่สิบกว่าตันแล้วก็มาที่สี่สิบตันเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ครับ
ปีนี้พอทองขึ้นมันก็ส่งออกน้อยกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปอยู่ที่ยี่สิบตัน
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนใหญ่ที่เรา flow ไปเนี่ยเรา flow ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ซะ
อืม
อืม
มากกว่าครับ
อืมโอเคเพราะสวิตเซอร์แลนด์เขาก็ต้องเอาไปรองรับไอการทำธุรกรรมทางการเงินอะไรที่เขามีให้บริการกับลูกค้าจากทั่วโลกอยู่แล้วตรงนั้นถูกไหมฮะ
ใช่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอย่าลืมว่ามันเป็นแหล่งที่เราเรียกว่าเหมือนเป็น
อืม
gold hub สำหรับการ refinery ทองคำ
อืม
ที่ได้มาตรฐานที่คนทั่วโลกยอมรับก็แล้วกัน
อืม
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 จึงเป็นจุดที่ทั้งนำเข้าส่งออกเยอะสวิตเซอร์แลนด์ก็ส่งไปที่อเมริกาเยอะ
ครับ อืม
จะเห็นได้บางช่วงที่พอมีข่าวว่าจะเก็บภาษีนำเข้าทองคำที่อเมริกาก็ทองก็ปั่นป่วนหมดเลย
ครับ
ดังนั้นสวิตเซอร์แลนด์มันก็เลยเป็น
อืม
hub ที่จะ ส่งไปเพื่อ
ครับ
refine ทองให้
อือฮึ
บริสุทธิ์แล้วก็สามารถขายได้ทั่วโลกครับ
อืมโอเคฉะนั้นมันจึงนำมาสู่คำถามนี้ว่าอ่ามันมันมีมันมีมุมที่ชัดแหละว่าทำไมสวิตเขาถึงนำเข้าเยอะแต่กัมพูชาเนี่ยเราพอจะทราบปลายทางไหมคุณหมอว่าพอเขานำเข้าจากเราเสร็จแล้วยังไงต่อคือมันไปจำหน่ายกันในประเทศหรือมันมีการส่งออกต่อไปอีกทอดหนึ่ง
อืม
เออเขาก็คงใช้ทั้งสองอย่างแต่นี้เราไม่ทราบนะครับว่าเขาไปทำยังไงต่อก็เปรียบเหมือน เหมือนไทยเนี่ยนะครับซื้อแลนด์ส่งมาให้เรา
อืม
เราก็ทั้งบริโภคในประเทศแล้วก็บางส่วนเราก็ส่งออกไป
อืม
อืม
นะครับเป็นทางผ่าน
อืม
ครับ
ก็ลักษณะเนื่องจากคนในโซน Southeast Asia เนี่ยชอบซื้อทองคำเก็บ ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเขมรลาวไทย
อืม
ดังนั้นทุกคนก็จะเป็นการลักษณะบริหารจัดการส่วนหนึ่งในประเทศส่วนหนึ่งก็คงส่งออกครับ
อืม
อืมอืม
ที่อันนี้เรียนถามคุณหมอตามตรงด้วยความเคารพที่คุณหมอเองก็คร่ำวอดอยู่ในวงการทองคำแล้วก็แน่นอนฮะ MTS Gold แม่ทองสุกก็เป็นผู้ค้าทองชั้นนำของประเทศไทยเลยแหละเบอร์ต้นๆเอ่อคุณหมอมองว่ามันผิดปกติไหมการที่กัมพูชาเขาซื้อทองคำจากเราเยอะขนาดนี้มันมันมีความเอ๊ะบ้างบ้างไหมฮะคุณหมอฮะ
เออพอดีเราก็ตรวจกับทางสมาคมแล้วก็ผู้ค้านะฮะ เราพบว่าการซื้อขายเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ได้ใบไลเซนส์ที่เรียกว่า อนุญาตนำเข้าส่งออกทองคำได้จากธนาคารกลางของเขาด้วยซึ่งมีเพียง
อืม
สามสี่ ราย
อืม
นะครับทีนี้หลายฝ่ายก็มา มองว่าเอ๊ะเออเศรษฐกิจเขาธรรมดานู่นนี่นั่นน่ะนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าเราอย่างประเทศไทยเนี่ยเราซื้อจากหลายแหล่ง ทั้ง ออสเตรเลียทั้งสิงคโปร์ทั้งอะไรแต่ในส่วนเขมรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อจากเรา
อ๋
อย่างเราเนี่ยนำ
อืม
อ
เข้าเป็นร้อยร้อยตัน
อืม
หลายร้อยตันต่อปีแต่เขาเนี่ย
อืม
เหมือนกับใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับเราเขาก็ซื้อเราเป็นหลัก
อืม ครับ
และด้วยด้วยความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะติดต่อตรงไปที่ตลาดโลกไม่ได้เขาก็เลยต้องมาผ่านเรา
อืม
นะครับ
อืม
โอเค
แต่ว่าโดยภาพหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าการค้าเนี่ย มันเป็นภาพของการค้าระหว่างประเทศที่ถูกต้อง
อืม
อืมอืม
โดยไม่ได้มีการลักลอบในเชิง ในเชิงที่เรียกว่าผิดปกติแบบปปงเพราะว่าท
อืม
ั้งสองฝ่ายก็มีการตรวจ เค วาย ซี และ ซี ดี ดี
อืม
ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็มีไลเซนส์
อืม
ครับ
นะฮะในการนำเข้าส่งออกทองคำเข้าประเทศได้ครับ
ครับโอเคก็โดยสรุปเนี่ยฉันใดก็ฉันนั่นแหละคือถ้าคนอื่นเขามองว่าเออไทยก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่มีการนำเข้าทองคำเยอะเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าไอ้ของเราเนี่ยมันไม่เป็นประเด็นเพราะเรานำเข้ามาจากหลายแหล่ง
อืมอืม อืม
หากแต่กัมพูชาเนี่ยเขานำเข้าจากเราเพียงเจ้าเดียวตัวเลขมันเลยดูโป่ง
ครับ
ว่าไทยเนี่ยส่งออกไปกัมพูชาเยอะอ๋อ
ได้ ครับ ครับ
โอเค
อืมอืมอืมครับเอ๊ะประเด็นตรงนี้ฮะคุณหมอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมทราบมาว่าก็ได้มีการหารือกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเอ่อคุณหมอได้เข้าไปร่วมหารือไหมฮะแล้วก็ผลหารือเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ เราก็เข้าไปด้วยนะครับที่ธปท.
ครับ อือฮึ
โดยภาพรวมเนี่ยทั้งธปท.และทางสมาคมรวมทั้งผู้ส่งออกก็ มีการบ้านกลับไปทำเป็นคนละอย่างว่า
ครับ
เออช่วยกันหาหน่อยซิว่า
อือฮึ
ทองเป็นสาเหตุของการที่ให้ให้บาทแข็งมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับเขาก็อยากให้ทางผู้ส่งออกส่ง ตัวเลขอะไรต่างๆนานาก็ให้การบ้านเรามาพิจารณานะครับซึ่ง
อือฮึ ครับอือฮึ
ทางผู้ส่งออกก็รับปากว่าจะต้องกลับเข้ามาดูว่าจะทำได้บ้างน้อยแค่ไหนเพราะว่าธปท.ก็ต้องการตัวเลขเยอะแยะมากมายนะครับทั้ง
อือฮึ อืม ครับ
ผู้ค้าในประเทศต่างประเทศ
อือฮึ ครับ
โวลุ่มการเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืม
ในส่วนของทางผู้ค้าก็ก็อยากเสนอให้ธปท.เนี่ย ช่วยหามาตรการในการดูแลค่าเงินให้
อือฮึ
ให้รัดกุมมากขึ้นในแง่ที่ว่ามันไม่แข็งเกินไปหรือไม่อ่อนเกินไป
อืม
ให้มันเหมาะสมสำหรับผู้ค้าเพราะว่า ผู้ค้าทองเองก็ไม่ได้อยากให้บาทแข็ง
อืม ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่บาทแข็งทองมันก็ร่วง
อา
นะครับ
ครับ
เช่นอย่างที่เราบอกอย่างเงี้ยพอทองตลาดโลกขึ้นได้ต้อง
อือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทองไทยทุกวันนี้ขึ้นได้แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะบาทมันแข็ง
อืม ครับ
ดังนั้นตอนนี้เราก็พยายามบอกธปท.ว่าเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะตั้งคล้ายๆเป็น
อือฮึ
internal clearing house สำหรับค่าเงินดอลลาร์
อือฮึ
เวลาดอลลาร์มาแลกกับบาท ให้ธปท.เนี่ยเป็นคนกลาง
ครับ อือฮึ อืม
เราเรียกว่าเป็น clearing house คล้ายๆ ในสมัยก่อนที่เป็น mobile banking แล้วก็มี
อือฮึ
ลักษณะของพร้อมเพย์
อืม
พร้อมเพย์แล้วทุกธนาคารก็ต้องมา clearing house กันข้างหลัง
อืม
คล้ายๆกันนั้นอันนั้นเป็นบาทอันนี้ก็เราก็บอกว่า
ครับ
งั้นคุณก็ทำเป็นดอลลาร์สิเพื่อลดการกระแทกกับค่าเงินบาทลง
อืม อา
ซึ่งอันนี้ก็ธปท.ก็
ครับ
รับไปว่าจะไปศึกษาดูว่าทำได้แค่ไหนครับ
อืม นะครับ มีอีกประเด็นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วกระฉ่อนมาแต่ผมไม่แน่ว่าข้อเท็จจริงมันมาจากที่ประชุมหรือเปล่า คือเรื่องของภาษีทองออนไลน์ ซื้อขายทองออนไลน์ ตกลงมันมันเป็นยังไงครับคุณหมอ
อ๋อครับ คือก็มีบางท่านนะโพสต์ผ่านทางแบงก์ชาติมานะครับ
อือฮึ
ก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามันวุ่นวายแบบนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็น่าที่จะเก็บภาษีการเทรดทองออนไลน์ในรูปของค่าเงินบาท
อืม ครับ
เพื่อส่งเสริมให้คนเทรดทองออนไลน์ในรูปของดอลลาร์แทนได้ไหม
อืม
คราวนี้เอ่อทางเราก็แจ้งให้ทราบว่า เนื่องจากการซื้อขายทองของเราเนี่ยมันมาเป็นร้อยปีแล้วถูกไหมครับ
ครับ
แล้วทองในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งมันไม่ได้นำเข้าทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นไอ้ส่วนที่อยู่อยู่แล้วอ่ะมันก็คือเป็นค่าเงินบาท
อือฮึ
เช่นทองคำในตู้แดงซึ่งมี อยู่ทั่วไปมากมาย
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นการที่จะไป impose ภาษีกับการซื้อขายออนไลน์ ซึ่งมันเป็นระบบการค้ายุคใหม่ที่ทุกคนน่ะก็พยายามหลบมาทางด้านการขายออนไลน์ เพราะว่าโลกทางด้าน physical digital เนี่ย
อือฮึ
มันมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดไป impose ภาษีในด้านนี้เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะเป็นการกดดันให้กับอุตสาหกรรมในเชิงลบมากกว่า
อืม
มันเหมือนกับการ impose ภาษีเวลาท่านกำไรจากการซื้อขายหุ้นนั่นเอง
ครับ อืม
ดังนั้นถ้า impose ภาษีเข้าไปในตลาดหุ้นตลาดก็พัง
ครับ
ตลาดทองคำก็ไม่ต่างกันนะฮะถ้าเมื่อไหร่ท่าน
อือฮึ
impose ภาษีในการซื้อขายออนไลน์ในทองคำไม่ว่าจะในภาคไหน import import export
อือฮึ ครับ
จะทำให้อุตสาหกรรมมันพังไปเลย ทั้งๆที่ภาครัฐหรือภาคเอกชนพยายามสนับสนุนการค้ามามากกว่า
อืม
สี่สิบห้าสิบ ปีทำนองนี้ครับ
อ๋อก็
จึงจึงออกออกความเห็นในเชิงคัดค้านความเห็นตรงนี้ครับ
อ๋อ ครับก็คือแนวคิดมาจากตัวแบงก์ชาติถูกป่ะคุณหมอถ้าดูจากตรงนี้ ก็เป็นเป็น
น่าจะฮะน่าจะ
อืมครับ
เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะมันไปกระทบกับค่าเงินบาทนะหาวิธียังไงไม่ให้กระทบ
ครับอืม อืมอืมอืมครับ อืม
บางคนก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้กระทบก็ลอง
อืม
เก็บภาษีเลย ไม่ให้เทรดอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
มันก็บอกว่าเอ้ไอเดียเนี้ยมันมันไม่ได้
อืม
มันก็จะไปกระทบกับผู้ค้าทั้ง
อืม ครับ
ทั้งทั้งเป็น local อยู่แล้วด้วย แล้วผู้นำเข้าส่งออกก็มีครับ
อือฮึ อืมอืมนะครับอันนี้ก็ดูเหมือนเป็นประเด็นร้อนก็ก็ว่ากันไปเอากลับมาประเด็นหลักๆของเราในช่วงนี้ว่าคือทิศทางของราคาทองคำและกลยุทธ์ในช่วงนี้มั้งฮะดูเหมือนเอ่อเมื่อวันศุกร์ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะสำหรับราคาทองคำเนี่ยทิศทางเนี่ยมองยังไงครับคุณหมอครับ
ทิศทางโดยองค์รวมมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
แต่วันศุกร์ก็เรียกว่า มันก็ไม่ได้มีประเด็นร้อนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าวันศุกร์เนี่ย
ครับ
เอส พี ดี อาร์ ที่เป็นกองทุน อี ที เอฟ Fund รายใหญ่เนี่ย
อือฮึ
หันเข้ากลับมาซื้อทองคำถึง สิบแปด ตัน
โอ้โห
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาซื้อซื้อขายครั้งหนึ่งประมาณ สาม ตัน สี่ ตัน สอง ตัน
ครับ
ซื้อบ้างขายบ้างสลับกันไป แต่วันศุกร์เนี่ย เท่าที่ดูตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่มี
อือฮึ
ข่าวใหญ่อะไรก็ไม่มี ก็มีแต่ข่าวสงครามที่ยังคงตึงเครียดกันอยู่นะครับ
ครับ
ใน ทุกแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครน
อือฮึ
หรือว่าทางอิสราเอลฮามาส
อือฮึ
อันนี้ก็อาจจะเป็นหลายๆประเด็นที่ทำให้ เอส พี ดี อาร์ ตัดสินใจซื้อทองเยอะ
ครับ
ทำให้คืนวันศุกร์เนี่ยขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ
อือฮึ
เรียกว่าทองก็ไปเฉียดเฉียดกับไฮเดิมที่ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญแล้ว
อืม
สำหรับทองไทยเนี่ยอย่างที่บอกพอทองตลาดโลกขึ้นแล้วเงินบาทมันไม่ได้แข็ง
ครับ
นะฮะ อย่างวันนี้เงินบาทกลับมาอ่อนนิดหน่อย ทองไทยก็เลยทำ all time high
อืม
นะครับ ก็คือทองไทยก็เลยดีดขึ้นมาอยู่บริเวณ
ครับ
ห้าหมื่ ห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำใกล้เคียงตรงนี้ซึ่งเป็น
ครับ
all time high ครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปทิศทางโดยรวมเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ขึ้นมาเยอะก็อยาก
อืม อืม
แนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วน และเมื่อราคาย่อลงมาเข้าซื้อทองไทยน่าจะเข้าซื้อได้บริเวณ
ครับ
ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยในระยะสั้น
ครับ อืม
ทองของตลาดโลกน่าจะเข้าซื้อได้บริเวณ สามพันหกร้อยหกสิบ ในระยะสั้นนะครับ
อืมนะครับเอาละครับคุณหมอแม่วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณหมอฮะหลากหลายประเด็นในวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะ
คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุข MTS Gold ครับ
อืมนะครับก็คงจะได้ เคลียร์กันนะในเรื่องของ
อืม
เรื่องของทองคำกับค่าเงินบาทนะฮะก็ดูมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นจากปริมาณนะแต่มันเพิ่มขึ้นด้วยราคาที่มันราคาทองคำที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้มูลค่าที่ส่งออกไปอเมริกาไอไปเขมรเนี่ยดูเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีผลที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นอันนี้ในมุมของคุณหมอนั่นเองนะครับ
อืม อ่ะก็เป็นมุมมุมหนึ่งนะฮะจากจากฝ้าของผู้ค้าทองคำแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูล
ครับ มุมหนึ่งมุมหนึ่ง ครับ
เอ่อเชิงลึกนะครับที่ท่านผู้ชมก็คงต้องหยิบจับไปวิเคราะห์
อือ
เอ่อเพื่อที่จะ ประเมินดูว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงมันคืออะไร
<laughs> ใช่ใช่
นะ